Ngại.
ชิน
I love Thailand. I love Thailand.
I love Vietnam.
Thailand.
I love Vietnam. I love Vietnam.
Yeah.
We love Vietnam. เอาละว่าอาศัยเด็กนี่ละว่างานเนี้ย เด็กนักเรียนพาไปที่พักครับ พอดีมาเจอเขา เขาเข้ามาทักก็เลยถามว่ารู้จักโรงแรมที่พักไหม เขาบอกรู้จักเขาจะพาไปครับ Xin chào.
Xin chào.
Cảm ơn.
Cảm ơn.
Cảm ơn. <laughs> เด็กหลอกไปไหนเนี่ย <laughs> โดนเด็กหลอกพาไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้ นี่เด็ก นี่เด็กห้องพัก พักบ่วันนี้ เอ้ย สวัสดีครับ ปั่นไปทั่วทีป ปั่นจักรยานท่องเที่ยวไปสุดปลายแหลมญวนและเกาะฟูก๊วกประเทศเวียดนาม วันนี้หลังจากชมแหลมก่าเมา ปลายสุดทางใต้ของเวียดนามแล้ว เราก็ปั่นต่อไปยังอำเภอทอยบิง จังหวัดก่าเมา ระหว่างหาที่พัก พบเด็กนักเรียนเข้ามาทักทาย และอาสาพาไปยังที่พัก และยังพาเราไปกินข้าวเย็นอีกด้วย เด็กนักเรียนต้อนรับขับสู้เราด้วยมิตรไมตรีที่ดีเยี่ยม เด็กๆน่ารักครับ กล้าแสดงออก ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเราด้วยดี ประทับใจมากๆครับ จึงขอนำเสนอเรื่องราวที่ได้พบกับเด็กๆที่อำเภอทอยบิง ไปเที่ยวด้วยกันนะครับทุกท่าน พอปั่นออกมาจากตัวเมืองก่าเมา ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักครับ เราต้องหลบฝนไปปั่นไปกว่าจะไปถึงอำเภอทอยบิง ก็ค่ำพอดีครับ เราสาละวนอยู่กับการหาที่พักอยู่นานนับชั่วโมงครับ ยังไม่ได้ที่พักที่ถูกใจครับ ก่อนจะถึงตัวเมืองก็มีที่พักครับ แต่ราคาค่อนข้างแพง เราจึงปั่นเข้ามายังเมืองทอยบิงครับ Where is hotel? Hotel.
Do you know hotel?
Chị
เอาละว่าอาศัยเด็กนี่ละวะงานเนี้ย
Come on เลยอะ Come on come on มันบอกไปที่เดิมไอ้คนเมื่อกี้นี่
เด็กๆพาไปที่พักครับ เขา ถามเขาว่ารู้จัก ที่พักไหมเขารู้จักครับเขาพาไป ขอขอบคุณ เด็กๆที่อำเภอthoibinh ที่ให้การต้อนรับ และช่วยเหลือเรา ด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ดีเยี่ยม แต่น่าเสียดายครับ ผมติดต่อเด็กๆกลุ่มนี้ไม่ได้ ผมได้ให้ เฟซ และ YouTube เด็กๆไป แต่ ไม่ได้รับการติดต่อกลับมา ถ้าหากใครที่พอติดต่อเด็กๆกลุ่มนี้ได้ ช่วยกรุณาส่งข่าวคราว หรือคลิป วิดีโอนี้ให้เด็กๆได้รับรู้ด้วยครับว่า พวกเรานักปั่นทั้ง 4 คน ขอบคุณและคิดถึงเด็กๆทุกคนครับ <laughs>
Cool, cool, cool.
ชื่อ <laughs> เด็กนักเรียน พาไปที่พักครับพอดีมาเจอเขาเขาเข้ามาทักก็เลยถาม ว่ารู้จัก โรงแรมที่พักไหมเขาบอกรู้จักเขาจะพาไปครับ มากันหลายคนเลยฮะกลุ่มหนึ่ง
My name is Ring.
Miring.
Yeah.
Miring.
Yes.
Oh, my name is Shawat.
Yes.
I come from Thailand.
Yes.
Xin chào.
Xin chào.
Cảm ơn.
Come on.
Cảm ơn.
Thư, Thư, Thư.
Nhìn nè. Không sao.
เอาโอเค นางงี นางงีโถ นางงีโถ เด็กหลอกไปไหนเนี่ย <laughs> โดนเด็กหลอกพาไปไหนเนี่ย
นั่งอยู่ห้องแถวว่าเนี่ย
<laughs> โอ้นี่เด็ นี่เด็ของพัก พักบอวันนี้ เอ้ย
นอนอะไร
Tự nhiên mở mắt ra mở. Mở mày được kiến thức mới.
ไหนพี่ ห้องแถวหรือเปล่า
The hotel.
นางงี
Quên, vô đây hỏi chủ khách sạn.
มีเจ้าของหรือเปล่า I can check on the room.
The hotel.
นางงี
Quên, vô đây hỏi chủ khách sạn.
มีเจ้าของหรือเปล่า I can check on the room.
บ้านเขาอยู่นี่ด้วย
Hi.
เฮีย
Hello.
Xin chào.
Xin chào.
อ้าว what's your name?
My name is An.
อัน
My name is An. My name is Uyên. My name is Ngọc Thư.
Xin chào.
Xin chào.
Xin chào.
Đây là chủ khách sạn của người ta.
Xin chào นี่ what's your name?
My name is Nhật Huy.
เอ้ย
Nhật Huy.
เล็ก
โรงแรม
My name is Nhật Huy.
ยกฟี่ยกคุย My name is ชัยวัฒน์
Yes.
I can check on.
Xin chào. Cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn.
Thank you.
Has. Thank you.
ขอบคุณครับ ไทยแลนด์ขอบคุณครับไทยแลนด์
Yeah.
ไทยแลนด์ขอบคุณครับ
Hai bạn đi mấy ngày là
ใช่ได้
Bye bye.
ไม่เปลี่ยนคืนเดียว
Tùy theo thời gian đúng không?
นอน ได้
Đây.
I don't have money.
จะให้เขาขอเลย500,000 คนละห้องเลย นี่เจ้า โอ้เด็กสมัยนี้กล้ามา ไป
หลังจากได้ที่พักเรียบร้อย เด็กๆยังอาสาพาพวกเราไปยังร้านอาหารเพื่อกินข้าวเย็นด้วยครับ วันนี้รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจครับ แล้วก็ประทับใจในมิตรไมตรีของเด็กๆ ซึ่งน่ารักมากครับ หากไม่ได้เด็กๆกลุ่มนี้ พวกเราก็คงจะยุ่งยากลำบากในการหาที่พักและก็ร้านอาหารด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ คิดถึงเด็กๆทุกคนครับ
My name is Huy. My name is Huy.
อุ้ย
My name is An. My name is An.
อัน
My name is Uyên.
อ๋ออุ้ยอุ้ย
Yeah. Huy Uyên. My name is Thư.
เธออ่ะ
My name is Thư.
เออ
Ngại ngại.
พิน
I love Thailand. I love Thailand.
อ่ะ I love Vietnam.
Thailand number one. Thailand number one.
I love Vietnam. I love Vietnam.
Thailand. Yeah.
เออ
We love Vietnam.
กำเอิญกำเอิญโอเค
How old are you? How old?
14.
How old?
1 2 3 4 5เด็กเขาเอาของที่ระลึกมาให้โกครับ ในฐานะผู้อาวุโส <laughs> คำเอิญ
Yeah.
อุตส่าห์กลับไปบ้านมาเอามาให้ นี่มาแล้วได้ยินเสียงของนี่แล้ว
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วทีป ชัยวัฒน์บุญยิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ